สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ช่องหวยลาวนะคะ อ่ะ ผลหวยลาวเมื่อคืนนะคะ ออกกันเรียบร้อยแล้วเนาะ ไม่รู้โดนใจกันหรือเปล่านะคะเนาะมาดูกันนะว่าสูตรออกเลขอะไรกันนะคะ ออกผล อ่ะ เดี๋ยวเรามาเดินมาเจอกันอีกทีวันไหนเนาะ โอ้ยี่สิบแปดนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันที่ยี่สิบแปด อ่ะมาดูผลกันก่อนนะคะ ออกกันที่ หก เก้าห้านะคะข้างล่าง หนึ่งหกนะคะ โอ้โห แอดให้วิ่งเด่นสี่นะคะ ลองหกนะคะ มาเข้าในชุดลองของเรานะคะในชุดวิ่งเนาะ วิ่งลองหกนะคะ มาเข้าที่ห้านะคะสี่ไม่มาอย่างที่เราคิดนะคะเนาะ ส่วนในชุดนะคะแอดเลือกให้เพื่อนๆไป ในสายสี่กับสายหกเนาะ เรามีกันแค่หกสามนะคะ เนาะ มาเข้าในชุดนี้นะคะ อ่ะเก้าห้ากันนะคะนี่ เราไม่ได้เลือกกันไว้นะคะเนาะ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ ถูกกันไปในชุดนี้นะคะก็คือ เก้าห้านะคะ อ่ะวันนี้เรามาดู ในงวดใหม่กันเนาะ อ่ะเราจะเริ่มกันในวันที่ยี่สิบแปดนะคะเนาะ หวยลาวสูตรพิเศษนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาหวยลาวสูตรพิเศษจับคู่กับลาวสูตรที่หนึ่งกันนะคะ มาดูชุดแรกกันเลยเนาะ ชุดแรกนะคะ เก้าเจ็ดนะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสามนะคะ เก้าแปดนะคะ และ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดสามนะคะ อ่ะเจ็ดแปดนะคะ สองสามนะคะ สองแปดนะคะ และ อ่ะและสามแปดกันนะคะในวันนี้เนาะ อ่ะเลขอาจจะไม่โดนกันสักหน่อยเนาะไม่โดนใจเลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า วันนี้เนาะ เลข ที่ วิ่งนะคะของเราจะมีเลขวิ่งชุดไหนกันบ้างนะ อ่ะ เหมือนจะติดในเลขนี้กันอยู่นะคะเนาะ แอดคิดว่าน่าจะมาอยู่นะคะนะ อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า อ่ะโอเคนะคะ มาวันนี้เราจะได้เลขกันในชุดนี้นะคะ หก เจ็ด แปดนะคะ อ่ะทำไมแอดเลือกในชุดนี้ให้นะคะ หกเจ็ดแปด มา มาเพิ่มกันนิดนึงนะคะเพิ่มเนาะ อ่ะแอดขอเพิ่มนิดนึงนะคะในชุดนี้แอดขอเพิ่มกันอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดนะคะ เก้าหกนะคะ เก้าสี่นะคะ และ หกสองนะคะ อ่า แอดเพิ่มในชุดนี้ให้กับเพื่อนๆในโซนนี้นะ มาดูกันเลยนะคะว่าเลขวันนี้เราเลือกกันอะไร อ่ะ แอดขอเลือกกันในวันนี้นะคะที่สาย เจ็ดนะคะ เจ็ดกับ หกนะคะ เราจะเล่นกันในชุดนี้คือ เด่นเจ็ด รองหกกันนะคะ อ่ะในสายที่ติด เจ็ดนะคะก็จะมีอยู่ที่ เจ็ดหนึ่งนะคะ เก้าหกนะคะ หกสองนะคะ เจ็ดสองนะคะ เก้าสี่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าแอดขอเลือกในชุดนี้คือห้าตัวนี้นะคะ ในห้าชุดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลกันเนาะ ในวันที่ยี่สิบแปดนะคะ ที่จะถึงเนาะ ในวันพฤหัสนะคะ อ่ะ เราก็ถูกกันไปในชุดนี้นะคะ เนาะเก้าห้า มีสิทธิ์น่าจะมาอยู่ที่เก้าหก ไม่ก็เก้าสี่นะคะ <laughs> อ่ะกลัวใจจะใหม่งั้นมาเรามาดูสูตรที่หนึ่งกันต่อนะคะ อ่ะลาวสูตรที่หนึ่งนะคะที่เราคำนวณกันไปเนาะ อ่ะ มาดูสิคะว่ามี ผลแบบไหนนะคะ อ่ะ อาจจะไม่โดนใจสักหน่อยเนาะ อ่ะ แอดให้ที่เก้าศูนย์หนึ่ง มาในชุดนี้นะคะ หนึ่ง ในชุดเด่นเก้าเราเข้านะคะเนาะ ชุดวินเราเข้ากันไปนะคะ เนาะ ออกกันที่ หกเก้าห้า หนึ่งหกนะคะ ส่วนในชุดสายนะคะคู่เนาะ แอดมีอยู่ที่เก้าห้า เก้าสามนะคะเนาะ ไม่มีในชุดที่เก้าห้านะ ก็ขออภัยนะคะส่วนสายหนึ่งเนาะมีกันแค่ที่หนึ่งสามเนาะ ส่วนที่เราเลือกกันไว้ หลุดกันไปนะคะเนาะ ชุดนี้หลุดนะคะ อ่ะมาดูงวดต่อมากันเลยเนาะ อ่ะขออภัยนะคะ ทำสูตรนี้ให้เพื่อนๆหลุดกันไปเนาะขออภัยจริงๆเนาะ รู้สึกว่าช่วงนี้สูตรหวยลาวแอดเริ่ม ไม่ค่อยจะนิ่งนะคะ <laughs> เนาะช่วงนี้สูตรเลขวิ่งแอดไม่ค่อยจะนิ่งเนาะ ขออภัยนะคะเนาะ อ่ะแต่ชุดวิ่งยังเข้ากันอยู่นะคะเนาะ ชุดวิ่งเรายังได้กันอยู่นะ อ่ะ เราก็อย่าลืมชุดวิ่งกันไว้นะคะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเขียนกันนิดนึงนะคะ อ่ะชุดแรกกันเลยนะคะวันนี้เนาะ ชุดแรกวันนี้นะคะจะอยู่ที่สาย เจ็ดนะคะก็จะมีอยู่ที่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก และเจ็ดเจ็ดนะคะ สายแปดนะคะ แปดสี่ แปดห้า แปดหก และแปดเจ็ดนะคะ สายเก้านะคะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก และเก้าเจ็ดนะคะ อ่ะ โซนนี้มาแน่ๆเนาะแอดวันมาแน่ๆนะคะเนาะ อ่ะมาเพิ่มนิดนึงนะคะ เพิ่มเลขเนาะ แอดขอเพิ่มกันอยู่ที่ หกสองนะคะ หกศูนย์นะคะ เนาะ หกสองหกศูนย์ อ่ะ แอดขอเพิ่มในโซนนี้นะคะเนาะ มีเพิ่มแค่สองตัวนะมาเรามาเลือกกันนะคะในชุดวิ่งวันนี้นะคะเราจะวิ่งกันที่ เจ็ด แปด เก้านะคะ อ่ะในโซนนี้เพื่อนๆเห็นแล้ว คิดเหมือนแอดไหม แอดชอบอยู่นะคะอ่ะขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือ หนึ่งเจ็ดนะคะ อ่ะ ขอเลือกชุดแรกที่สายเก้านะคะ เด่นเก้ารองเจ็ดนะคะ อ่ะเด่น รองนะคะ มาเลือกกันเลยนะคะในชุดคู่วันนี้นะ ในสายเก้าแอดขอเลือกกันอยู่ที่ เก้าสี่นะคะ เก้าหกนะคะ เก้าเจ็ดนะคะ หนึ่งเจ็ดนะคะ หกสองนะคะ และ หกศูนย์นะคะ อ่ะ ไม่แน่ใจว่าจะโดนกันไหมแอดไปเลือกที่หกศูนย์ให้เนาะ ขออีกหนึ่งตัวเนาะ เนาะ อ่ะไม่ขอแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะโดนกันไปไหมนะคะอ่ะ คลิปนี้แอดก็ลงสูตรกันนะคะ สองสูตรนะคะในลาว นะคะวันที่ยี่สิบแปดนะคะ ลาวพิเศษและลาวหนึ่งนะคะอ่ะ เดี๋ยวลาคลิปนี้ไปนะคะ แล้วเราค่อยมาพบกันอีกทีนะคะลาวสองและลาวสามนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะรีบลงสูตรให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อเนื่องเนาะ อาจจะได้ไม่พลาดคลิปกันนะคะจะได้มีเวลาเนาะ ในการคำนวณนะคะ อ่ะนี่ก็เป็นสูตรแนวทางนะคะเพื่อนๆเนาะ ช่วงนี้สูตรมันยัง กระท่อนกระแท่นนะคะรับชมสูตรวิเคราะห์กันไปก่อนนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวแอดจะปรับสูตรใหม่นะถ้าเกิด ชุดนี้สูตรมันยังไม่นิ่งนะคะ ไม่แม่นยำแอดก็จะ ปรับเปลี่ยนนิดนึงเนาะ รับชมสูตรนี้กันไปนะคะเพื่อเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ อ่ะขอลาคลิปนี้ไปค่ะสวัสดีค่ะ